จากกลไกการตลาดเช่นนี้พรรคเพื่อไทยเห็นว่าเนื้อหาของกฎกระทรวง 2545 นะครับสมัยนั้นคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี เนื้อหาของกฎกระทรวงในปี 2545 ในเรื่องเดียวกันนั้นมีเนื้อหาที่เข้มงวดแถลงการของเพื่อไทยอ้างว่าที่ออกตอนนั้นมีเนื้อหาที่เข้มงวดและกำหนดเงื่อนไขที่คนต่างด้าวซื้อที่ดินได้ยากกว่าโดยพรรคมีความเห็นดังนี้หนึ่งก็คือการออกกฎกระทรวงในปี 45 นั้นมีบริบทที่แตกต่างกับปี 2565 เนื่องจากรัฐบาลในปี 2545 ภายใต้การนำของพรรคไทยรักไทยนั้นเพิ่งเข้ามาบริหารประเทศในปี 2544 ภายหลังวิกฤตต้มยำกุ้งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ต้มยำกุ้งเปิด 40 นะ เกิดขึ้น 40 นะพรรคไทยรักไทยคุณทักษิณมาเป็น 44 นะครับและประเทศไทยต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆตามข้อตกลงที่มีกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF นี่คือข้ออ้าง เหตุที่จะต้องออกกฎหมายฉบับนี้เพื่อขายที่ดินให้กับชาวต่างชาติในสมัยคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีได้เพราะ IMF กำหนดเงื่อนไขไว้ โดยเฉพาะเงื่อนไขที่ต้องแก้ไขกฎหมายในบางเรื่องและชำระหนี้ IMF แต่จะออกกฎกระทรวงของรัฐบาลนี้ เพื่อแก้วิกฤตเศรษฐกิจ ซึ่งเกิดจากความล้มเหลวในการบริหารงานของรัฐบาลตนเองซึ่งถือเป็นหลักฐานที่ชัดเจนถึงความล้มเหลวในการบริหารของรัฐบาลนี้ ซึ่งต่างกันถ้าดูจากเปรียบเทียบก็บอกว่าเพื่อไทยที่ออกตอนนั้นน่ะเงื่อนไข IMF ต้องออกไม่ออกไม่ได้แต่รัฐบาลนี้มาออกเนี่ยเพราะว่าการบริหารล้มเหลว ข้อ 2 ครับเพื่อไทยไม่เห็นด้วยกับการลดเงื่อนไขให้คนต่างด้าวซื้อที่ดินง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นการลดเงื่อนไขระยะเวลาจาก 5 ปีเหลือ 3 ปีและการเพิ่มประเภทและทางเลือกในการลงทุนที่ไม่ก่อให้เกิดการลงทุนในภาคธุรกิจที่แท้จริง นะครับรวมถึงการสร้างงานรายได้กับคนไทยแต่กลับเปิดโอกาสให้นักลงทุนในตลาดการเงินที่เข้ามาหาประโยชน์ระยะสั้นและถอนทุนออกไปได้โดยง่ายโดยไม่มีพันธะต่อประเทศไทยมีโอกาสได้สิทธินี้ ซึ่งทั้งหมดนี้เหมือนกันนะตรงของปี 45 3เพื่อไทยขอแถลงต่อประชาชนว่าทุกคนมีหน้าที่รักษาทรัพยากรที่ดินไว้ให้ลูกหลานในอนาคตแต่รัฐบาลล้มเหลวในการเข้าใจเจตนารมณ์สำคัญข้อนี้และดำเนินการในทางตรงกันข้ามถ้ารัฐบาลนี้เดินหน้าออกกฎกระทรวงมีเนื้อหาตามที่มติคณะรัฐมนตรีออกมาเพื่อไทยจะเดินหน้าคัดค้านและถ้าพรรคเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจนี่ขีดเส้นใต้ คือถ้าออกตามนี้เพื่อไทยจะเดินหน้าคัดค้าน และถ้าเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจจากประชาชนเป็นรัฐบาล หลังการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยจะดำเนินการแก้ไขกฎกระทรวงเพื่อเรื่องการซื้อที่ดินของคนต่างด้าวให้สอดคล้องกับกฎกระทรวงที่ใช้บังคับมาตั้งแต่ปี 45 ก็แปลว่าไม่ได้ยกเลิก <laughs> ก็แสดงว่าคือ ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อไทยได้รับการเลือกตั้งและมาเป็นรัฐบาล เพื่อไทยจะแก้ไขใช้คำว่าแก้ไขนะกฎกระทรวงให้สอดคล้องกับปี 2545 ก็คือณวันที่ผมพูดอยู่นี้ก็คือใช้ปี 45 ยังไม่ได้ใช้ของใหม่ตามมติคณะรัฐมนตรี ยังใช้ของปี 45 อยู่ ก็แปลว่ากลับไปใช้ของ จะกลับไปใช้ของเดิม กลับไปให้เป็นถ้ารัฐบาลนี้แก้สำเร็จนะและประกาศใช้นะ และเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลคราวหน้าเนี่ยเขาไม่ได้ยกเลิก ก็แปลว่าต่างชาติยังมาซื้อที่ดิน อยู่อาศัย1ไร่ได้เหมือนเดิมทุกประการ ไม่ได้ยกเลิก คือแก้กลับไปเป็นเหมือนเดิมที่เป็นมาสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายก ให้ต่างชาติซื้อที่ดินได้เหมือนเดิม ไม่ได้ยกเลิกนะครับ อันนี้ก็ที่เป็นออกแถลงการออกมา